ห้า สี่ สาม สอง สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเป้ง taxiindy นะครับ คราวนี้เรากลับมาพบกับการแนะนำรีวิวเป็น แอล อี ดี Projector ในระบบ Display Type ที่เป็นแบบ DLP นะครับ ก่อนหน้านี้เราอาจจะคุ้นกับเครื่องที่เป็นมินิเล็กๆ ซึ่งเป็น แอล อี ดี Projector เช่นเดียวกัน แต่ Display Type เขาจะเป็นแบบ แอล ซี ดี Single นะครับ เที่ยวนี้เป็น DLP คือว่ายกระดับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ต้องการทั้งความสวยงามของภาพ ความละเอียดภาพที่สูง ความสว่างที่สูงด้วยนะครับ ชื่อของเขาก็คือ Fengmi Formovie Disc นะครับ นี่คือหน้าตากล่องเขานะนะครับ Fengmi Formovie Disc นะครับ ก่อนอื่นแนะนำให้รู้จักก่อนนะครับ เพราะว่า Fengmi เนี่ยในในสายพันธุ์ตระกูลนี้เนี่ยหลายหลายคนอาจจะไม่คุ้นเคยจริงๆแล้วมันเหมือนกับเป็นลูกย่อยนะครับ ที่แตกออกมาจากทาง Xiaomi อีกทีหนึ่งก่อนหน้าที่เขาจะทำเป็น Smart แอล อี ดี Projector แบบนี้เนี่ยนะครับ เขาก้าวเข้าสู่วงการด้วยการทำเป็นพวกเลเซอร์ทีวีนะครับ จะเรียกเลเซอร์ทีวีก็ได้เลเซอร์ Projector ยู เอส ที ก็ได้แล้วแต่นะครับ คือเป็นการพัฒนาต่อยอดขึ้นมาจาก Xiaomi Mijia ซึ่งเป็น โฟร์ เค รุ่นแรกนะครับ ของเขาทำออกมาเนี่ยในนามของ Fengmi นะครับเอ่อถือว่าเป็น โฟร์ เค Gen สอง ของ Xiaomi เช่นเดียวกันนะครับ แต่เป็นอย่างงงนะ เป็น โฟร์ เค Gen สอง ของ Xiaomi แต่เป็น Gen แรกของในสาย Fengmi นะครับผมนะครับ ก็คือเครื่องที่อยู่ด้านหลังที่ยังฉายอยู่นี่ครับ ถ้าผมเอามือปิดนะขอโทษนะ เอามือปิดไฟนี่จะเป็นอย่างนี้ มันเป็นเครื่องฉายสั้นแบบนี้ครับ อันนี้คือ Fengmi นะครับ เป็นเลเซอร์ฉายสั้นนะครับเลเซอร์ทีวีหรือเลเซอร์ ultra short เถอะนะครับ Fengmi เนี่ยนะครับ เริ่มทำตัวนี้นะครับออกมาเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นตัวแรกของสายผลิตภัณฑ์ของเขา ซึ่งเดิมทียังใช้ เอ็ม ไอ ยู ไอ ของ Xiaomi อยู่ หลังจากนั้นเนี่ย Fengmi เขาก็ต่อยอดการพัฒนาโดยการออกมาเป็น Fengmi Pro ซึ่ง Fengmi Pro ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นเป็นเป็นหมัดเด็ดของเขาละนะครับ เพราะว่าเพิ่มความสว่างสูงจากตัวเดิมตัวนี้เนี่ยคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เอ็น ซี พอออกมาเป็น Fengmi Cinema Pro ความสว่าง up ขึ้นเป็น สองพันสี่ร้อย เอ็น ซี แต่ช่วงแรกๆเนี่ยเขาอาจจะคิดแคบไปนิดนึง ออกมาเป็น ซี เอ็น version คือใช้นิดหมดเลย เมนูภาษาจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีแม้ทั้งอังกฤษนะครับ จน dealer ถึงต้องมีการเรียกร้องว่าต้องเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะ ถ้าคุณจะต้องขาย worldwide อ่ะทั่วโลกอ่ะนะครับ เขาก็เลยออกเป็นเฟิร์มแวร์อัปเดต ซึ่งปัจจุบันตอนนี้ Fengmi Cinema Pro อัปเดตเฟิร์มแวร์เป็นเมนูภาษาอังกฤษแล้วนะครับ และโปรเจกต์ล่าสุดสำหรับ Laser ที วี ก่อนนะครับ ไปทาง Laser ที วี ก่อนสำหรับ Laser ที วี เนี่ยโปรเจกต์ล่าสุดคือ Fengmi Pro เนี่ยหยิบรุ่นเดิมรุ่นนี้แหละออกมาพัฒนาใหม่ นะครับ จากที่บอกเมื่อสักครู่นี้ก็คือตัว Fengmi Pro ตัวนี้เนี่ยไอ้ทานโทษ ตัว Fengmi gen แรกตัวนี้เนี่ยเป็น โฟร์ เค แต่ยังใช้ เอ็ม ไอ ยู ไอ ของ Xiaomi ใช่ไหมซึ่งมันเป็นเป็น Mi Store ไง ในในตลาดทั่วโลกเนี่ย คนไม่นิยมเพราะว่ามันไม่มีแอปอะไรให้ใช้ มันเป็นคอนเทนต์ที่อยู่ในเมืองจีนทั้งนั้นนะครับ พวก Pay per view พวก ไอ พี ที วี ต่างๆที่ของจีนนะครับเอ่อ Fengmi มาใช้ตัวนี้นะครับ เอาตัวนี้พัฒนานะครับ โดยขึ้นรหัสใหม่ในไลน์เลยว่าเป็น Formovie นะครับ เป็น Formovie โฟร์ เค Laser ที วี นะครับ ซึ่งกำลังเปิด Pre-order อยู่ตอนนี้นะครับ โดยที่ราคาเท่ากับของเดิมนะครับ ราคาเท่ากับของเดิมของตัวตัว Fengmi gen แรกที่ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นอย่าสับสนนะครับ มันจะมี Fengmi gen หนึ่ง ความสว่าง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ANSI Fengmi gen สอง ความสว่าง สองพันสี่ร้อย ANSI Fengmi Android ที วี นะครับ ความสว่าง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ANSI แล้วมันยังมีรุ่นอื่นๆ เช่นพวก Fengmi Max พวกอะไรอีก เดี๋ยวไว้คราวหน้ามาเล่าให้ฟังนะครับ แต่ทีนี้เรารู้แล้ว มันจะมีการเชื่อมโยงระหว่าง Fengmi เชื่อมโยงระหว่าง Formovie อ่า นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูรุ่นเล็กนะครับ รุ่นเล็กแต่ถือว่าเผ็ดจริงนะครับ ก็คือสายพันธุ์ของ Formovie ในนาม Formovie Disc จะเป็นตัวนี้ ชื่อเขาเนี่ยคือ Formovie นะครับ โลโก้ของของ Fengmi ชัดเจนนะครับ ตามด้วยคำว่า Disc ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับ จุดขายของเขาเลยคือเป็น แอล อี ดี เพราะฉะนั้น source light ที่เป็น แอล อี ดี อ่ะเราหมดห่วงเรื่องอายุหลอดนะครับ ความร้อนน้อย เสียงพัดลมเบา อ่ะ อันนี้คือหลักๆนะนะครับ เสริมด้วยการติดอาวุธนะครับ โอ เอส ของ Android ที วี เวอร์ชัน เก้าจุดศูนย์ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นจาก Play Store ด้านในที่มีนะครับ ยังไม่พอตัวนี้นะครับจะบรรจุไปด้วยแบตเตอรี่ในตัวระดับ หมื่นหกพัน มิลลิแอมป์หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าคุณยกไป present งาน ยกไปท่องเที่ยวนะครับ ถ้าคุณเน้นดูหนังนะครับ ดูหนังเพียวๆเลยนะ สองถึงสาม ชั่วโมงได้สบายๆ แต่ละเนื่องจากตัวนี้เนี่ยลำโพง built-in ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียงดีด้วย คุณก็ถือว่าสามารถใช้เป็นลำโพงบลูทูธพกพาก็ได้ ซึ่งมันก็ทำให้การใช้งานแบบแบตเตอรี่ยาวนานมากกว่า สาม ชั่วโมงนะครับ ส่วนเรื่องความละเอียดภาพฟังก์ชันต่างๆ ตัวนี้เนี่ยค่าความสว่างก่อน ค่าความสว่างระดับ ห้าร้อยห้าสิบ ANSI lumen ถือว่าเยอะมากๆ กับ Projector ขนาดแบบพกพานะครับ บวกกับว่าความละเอียดภาพที่เป็น native ผมใช้คำว่า native นะ ไม่ใช้คำว่ารองรับนะครับ เพราะฉะนั้นความละเอียดภาพจริงๆของเขาเนี่ยก็คือ native หนึ่งพันแปดสิบ พี เลยนะครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พิกเซล นี่คือความละเอียดจริงนะครับ บวกกับว่าอะไรอีก อย่างที่เราทราบเมื่อสักครู่นะครับ เขา built in ไปด้วย Android ที วี เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาด้วย ไม่ว่าจะเป็น Google Assistant ไม่ว่าจะเป็น Play Store นะครับ แอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ยืดหยุ่นการการทำงานด้วยการปรับ Keystone แบบ Collection คือเราจะวางเอียงด้านข้างซ้ายขวาได้หมด นะครับ มีทั้งปรับแบบด้านหรือแม้กระทั่งปรับแบบมุมสี่มุมก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ พร้อมทั้ง auto focus คือยกไปวางที่ไหนแค่วางปั้ง เครื่องจับโฟกัสให้แล้ว นะครับ มาดู รีโมท หน้าตารีโมทนะครับ หลายคน จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเหมือนพวกถ้าใครเล่น Android ก็เหมือนกับเหมือนกับตัว Mi Box เหมือน Mi Stick เหมือนเครื่องคือ หน้าตา ยังก๊อปรูปแบบนะครับ ถอดรูปแบบของ Xiaomi มาเหมือนเดิม โดยปุ่มที่สังเกตได้ง่ายในสายของ ของ Fengmi นะครับ เขาจะมีปุ่ม Google Assistant ตรงนี้ นะครับ ซึ่งปุ่มนี้เนี่ยเราสามารถสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้นะครับ เพราะว่า Android ที วี ในเครื่องของนี้มันรองรับภาษาไทยด้วย นะครับแบตเตอรี่ใช้เป็น สาม เอ สองก้อน นะครับ ใช้เป็น สาม เอ สองก้อน มีปุ่ม back ปุ่ม Home เลือกแอปพลิเคชันนะครับ อันนี้คือคร่าวๆของเขานะครับ อย่าเพิ่งไปสนใจด้านหลังนะ เดี๋ยวด้านหลังคุยกันยาวๆกับ Laser ที วี ยังมีอีกหลายรุ่น วันนี้ขอแนะนำเจ้าตัวเล็กก่อน น้ำหนักถือพอประมาณสะดวกง่ายๆ พกพาง่าย มีหูหิ้ว นะครับ นี่คือด้านหน้าเขาพร้อมกับทางเซ็นเซอร์ที่จับตัว auto focus นะครับ ด้านบน ปุ่มปรับ manual นะครับ ทั้งเปิดนะครับ ใช้เป็นปุ่มเปิดปิด บวกลบ volume เสียงได้ นะครับ ด้านข้าง นะครับลำโพง built-in ห้า วัตต์นะครับ สอง ตัวนะครับ ให้เสียง Dual Stereo นะครับ รองรับ ดี ที เอส Sound ด้วยนะครับ ส่วนด้านหลัง ด้านหลังนะครับ เป็นปุ่มที่ใช้งานถือว่าใช้งานประจำสิ่งที่ควรมีเลยนะครับ กับกับ Projector ขนาดนี้ทั่วๆไปคืออะไรเชื่อมต่อด้วย เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับเอ่อแจ็ค สามจุดห้า เพื่อต่อลำโพงภายนอกหรือต่อหูฟัง พร้อมทั้ง เอ ซี in นะครับ ตรงนี้ ส่วนด้านล่าง รูเกลียวมาตรฐานนะครับ สามารถใช้กับพวกขาตั้งกล้องทั่วทั่วไปได้ ได้หมดนะครับอันนี้คือ Fengmi Formovie Disc นะครับ ค่าความละเอียดภาพอยู่ที่ Native หนึ่งพันแปดสิบ พี ความสว่าง ห้าร้อยห้าสิบ ANSI lumen Built-in Android ที วี และแบตเตอรี่ในตัว หมื่นหกพัน มิลลิแอมป์ นะครับ วันนี้ คลิปนี้เป็นการแนะนำตัว เป็นการแนะนำตัวแล้วคลิปหน้านะครับเอ่อจะเป็นการทดลองใช้ปรับค่าเมนูทดลองเล่นแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองแบบไม่ plug in ด้วยให้ดูเลยว่า ไม่ต้องเสียบ อ่า เอ ซี in เข้าตลอดเครื่องก็ทำงานได้ปกตินะครับ ค่าความสว่างยังโอเคอยู่ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผม ถ้ายังไงชอบรุ่นไหนอยากให้เรา present หรือรีวิว Projector รุ่นไหน แนะนำคอมเมนต์มาบอกกัน